เป็นมนุษย์สุดแสนดีมีโอกาส มีปัญญาเฉลียวก็ฉลาดกว่าสัตว์ทั้งผอง ขอวิงวอนพวกเราทั้งหลายจงไตร่ตรอง ยึดครรลองความเป็นธรรมนำจิตใจ หนทางเดินเพลินไปในสงสาร ไม่มีการสิ้นสุดหยุดลงตรงไหน ไม่เหมือนเดินแบบพระละเยื่อใย ทางนั้นใช่มุ่งไปไผ่นิพพาน ตากับตีนตีนกับตาอยู่กันมาแสนผาสุก จะนั่งลุกยืนเดินเพลินหนักหนา มาวันหนึ่งตีนทะลึ่งเอ่ยปรัชญา ว่าตีนนี้หนามีคุณเสียจริงๆตีนช่วยพาตาเที่ยวชมที่ต่างๆ ตาจึงได้ชมเมืองและช้อปปิ้ง เพราะฉะนั้นเจ้าดวงตาอย่าป่าเวง ว่าตีนนี้หนาเป็นสิ่งควรบูชา ตาได้ฟังตีนคุยโม่ก็หมั่นไส้ จึงร้องบอกออกไปด้วยโทสา ว่าตีนนี้หนาเดินไปได้ก็เพราะตา ดูมัคคาเศษแก้วหนามไม่ตำตีน เหตุฉะนั้นตาจึงมีส่วนสำคัญกว่า ตีนจะพึ่งมีส่วนในการดูหมิ่น ว่าถุธานินนั้นตีนได้ไปได้ก็เพราะตา ตีนได้ฟังก็เครียดแค้นแสนจะโกรธ จึงพิโรธโกรธไปที่หน้าผา เพราะอวดดีคุยเก่งเกรงกว่าตา ดวงชีวาจะดับไปไม่รู้เลย ตาเห็นตีนทำเก่งเร่งกระโดด ก็พิโรธระงับหลับตาเสย ตีนพาตาถลาล่มทั้งก้มเงย ตกผาเลยตายหาทั้งตาตีน ขอเจริญพรเจริญธรรมเจริญสุขแต่ทุกท่าน วันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาล ที่เราเรียกกันในรูปแบบว่าวันขึ้นปีใหม่ เทศกาลวันขึ้นปีใหม่ ก็ถือว่าเราได้มีส่วนศึกษา ส่วนที่เป็นอดีตที่มันล่วงไปแล้ว เรียกว่าปีที่ผ่านมา ปีหนึ่งก็มีสามร้อยหกสิบห้าวัน ในสามร้อยหกสิบห้าวันนั้นเราก็นับเป็นจำนวน ของเดือนก็สิบสองเดือน และมีส่วนของ ฤดูกาลก็สามฤดูกาล ฤดูหนาวช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูหนาว แต่ความหนาวความเย็นก็เป็นเรื่องของสุขภาพ สุขภาพร่างกายของเราขาดภูมิคุ้มกัน ไม่มีความพร้อมก็เห็นว่ามันมีส่วนของอันตราย แต่เราในฐานะ <coughs> มีส่วนกับการได้สัมผัสข้อมูล กับการดำเนินชีวิต เราก็ควรที่จะหวนนำมามีส่วน เรียกว่าปรับปรุง มีส่วนแก้ไข ส่วนไหนที่มันเป็นส่วนเหม็นเมมีโทษมีอันตราย แล้วก็มามีส่วนของการเลิกละเสีย ส่วนไหนที่มันเป็นส่วนเป็นประโยชน์มีคุณต่อการดำเนินชีวิต เราก็นำมาใช้ เราก็รู้จักแล้วว่า ทุกคนนั้นก็เห็นว่าร่างกายนั้น เป็นส่วนหนึ่งที่เราให้การสรรเสริญ ถ้าร่างกายมีสุขภาพที่ดี มีความเข้มแข็งแข็งแรง ปราศจากโรคภัย ก็เป็นที่มาของประโยชน์ ประโยชน์โลกนี้ ประโยชน์โลกหน้า ก็ไปจากสุขภาพร่างกายที่มันมีส่วนของความรู้สึกเอื้ออำนวย นั้นการมีส่วนเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติ ที่ถือว่าเรามีส่วนให้ความสำคัญ แล้วก็มาปฏิบัติต่อสุขภาพร่างกาย ให้ร่างกายของเรานั้นปราศจากอุปสรรค ที่เรียกกันในรูปแบบว่าเครื่องกัดกร่อนหรือโรคภัย ทุกวันนี้ก็รู้จักแล้วว่าวิวัฒนาการ การเปลี่ยนแปลงของการดำเนินชีวิต ของเรานั้นมีส่วน ก่อให้เกิด ความรู้สึกในลักษณะ มีความเสี่ยงมากๆขึ้น พฤติกรรมต่อการปฏิบัติต่อสุขภาพร่างกายขาดความรู้สึก ที่มีส่วนบกพร่อง นำพาจึงเป็นเหตุให้เกิดความรู้สึกมีอุปสรรค ฉะนั้นการปฏิบัติต่อสุขภาพร่างกายก็ต้องให้ความสำคัญ ต้องให้การดูแลกัน ถ้าเราให้การดูแล เราก็รู้จักว่า สุขภาพนั้นเป็นส่วนทำให้เราได้ประโยชน์ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็น พระพุทธเจ้าในฐานะ ท่านเป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสังคม และก็มีส่วนของการ ความสำคัญต่อบุคลากร ท่านก็ยังมีส่วนเป็นห่วง ถึงกับมีส่วนของการทักถาม ในรูปแบบในเรื่องของสุขภาพ การถามหรือการสัมภาษณ์ของพระองค์ ก็คงรู้จักกันดี เพราะฝ่ายพระสงฆ์ได้มีส่วนนำมาสรรหาบุคลากร ท่านก็ถามถึงด้านสุขภาพ ท่านก็บอกว่าพุทธัง มีส่วนของความรู้สึกไม่สะดวกต่อสุขภาพร่างกายอะไรบ้าง ทำนองนี้ อันนี้ก็ถือว่าท่านมีความเป็นห่วง นั้นในฐานะว่าเราเป็นผู้มีสติปัญญา เกี่ยวข้องกับการดูแล ทรัพย์สมบัติอันเป็นส่วนหนึ่งของประโยชน์เราก็มาให้ความสำคัญกัน มาให้การดูแลกัน ด้วย มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างรอบรู้ ถ้าเรามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างรอบรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร มันก็จะทำให้เกิดความราบรื่น ในเทศกาลขึ้นปีใหม่ สังคมเราก็มักจะให้โอกาส ให้โอกาสในการไปเยี่ยมถิ่นฐาน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือถิ่นกำเนิด ก็มักจะเปิดโอกาสให้ไปมีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ว่าอาศัยความรู้สึกประมาท หรือมีความรู้สึกลืมตนลืมตัว เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ก่อให้เกิดความรู้สึกคลาดเคลื่อน ก็ก่อให้เกิดความรู้สึกมีอันเสื่อมเสีย ที่เราเรียกว่า ชีวิตและทรัพย์สิน เกิดความสูญเสีย ในช่วงเวลาอันไม่กี่วัน มหาศาลก็ว่าได้ บุคลากรเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะบุคลากรนั้นจะจะไม่เกิดความรู้สึกได้มา ซึ่งโภคทรัพย์ถ้าขาดบุคลากรแล้ว โภคทรัพย์ต่างๆนั้นก็เกิดขึ้นได้ไม่ราบรื่น นั้นเราก็มาให้ความสำคัญกัน ถึงกับหลักการที่พระองค์ให้ข้อมูลในรูปแบบว่า ทางแห่งความหายนะ ทางแห่งความเสื่อม ถ้าเรียกว่าอบายภาษา คือไม่มีความเจริญ อบายมีอะไรบ้าง ก็พอรู้จักกันได้ ความมึนเมาก็เป็นส่วนเป็นอันตราย ความรู้สึกล่าเริงเพลิดเพลิน ก็มีส่วนทำให้เกิดความรู้สึกในทางมีความเสี่ยง ความประมาท ก็ทำให้เกิดความรู้สึกได้มาซึ่งความสูญเสีย แล้วไม่ความสำคัญกัน ด้วยการแนะนำด้วยความหวังดีเจตนาดี มีความเป็นห่วง ว่า ในการปฏิบัติอย่างนี้ในการเกี่ยวข้องอย่างนี้ ว่ามันมีส่วนทำให้เกิดความรู้สึกไม่ราบรื่น แล้วก็มาตักเตือนกันด้วยความหวังดี ด้วยเจตนาที่มีความรู้สึกความรู้สึก ในการอยู่ร่วมกันอย่างพึ่งพาอาศัย มันก็จะเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง แต่การมีส่วนกระทำอย่างนี้ ก็ถือว่าพระองค์ทรงห้ามแม้แต่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม ที่เราถือว่าเป็นหลักเป็นจุด ของการเป็นอยู่แบบให้เกิดความผาสุก ถึงกับท่านให้ว่าสีเลนะสุขติงยันติทำนองนี้ คนมีการเป็นอยู่ในรูปแบบ มีความรู้สึกมีสติปัญญา เขาก็ละความรู้สึกในความเสี่ยง ไม่มีส่วนของความประมาท เขาได้มาซึ่งความรู้สึกไม่ให้เกิดความรู้สึก เกิดความเสื่อมเสีย ก็ไปจากการมีส่วนอย่างนี้ นั้นเราก็มาปฏิบัติกันมาส่งเสริมกัน ในการดูแลด้าน สุขภาพร่างกาย สุขภาพด้านจิตใจก็เช่นกัน ทุกคนก็รู้จักแล้วว่าใจนั้น เป็นส่วนหนึ่งของ คุณความดีของความเป็นมนุษย์ มนุษย์ต้องมีคุณธรรมที่เรียกว่ามีจิตใจสูง ใจสูงคือใจปราศจาก สิ่งบดบัง ที่เรามักพูดกันว่าเครื่องกัดกร่อน เช่น ความรู้สึกของความหลงผิด มิจฉาทิฏฐิอกุศลอารมณ์ของบาปธรรม ถ้ามันมีส่วนมาครอบงำแล้ว ย่อมทำให้เราเกิดความรู้สึกแตกร้าว หาความเคารพยำเกรงซึ่งกันและกันไม่มี ก็ไปจากความเป็นผู้เรียกว่า ขาดจุดของการเป็นอยู่แบบผู้มีธรรม ดังนั้นศีลที่เราถือกันเรารักษากันสมาทานกัน เป็นการรักษาอนามัยส่วนสุขภาพร่างกายด้วย เป็นการรักษาอนามัยสุขภาพด้านนามธรรมจิตใจด้วย เราก็มามีส่วนของการปฏิบัติตัวปฏิบัติตน ดำรงตัวดำรงตนอยู่ใน หลักการที่ถือว่าให้เกิดความรู้สึก ในทางเป็นที่มาของมิตรภาพเป็นผู้มีอารมณ์ดี มีจิตใจสะอาด และอยู่กันอย่างมีความรู้สึกไม่ เบียดเบียนซึ่งกันและกัน การเป็นอยู่อย่างนี้ ถือว่าเป็นการเป็นอยู่แบบผู้มี คุณธรรม เห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสาร นั้นการมีส่วนเกี่ยวข้องกับวันขึ้นปีใหม่ เราในฐานะว่าเป็นส่วนหนึ่งของ ทรัพยากรที่มีศักยภาพ ทรัพยากรที่ประเสริฐ เราก็มามีส่วนของการปรับปรุงเรา ด้วยการเดินตามรอย ของพระอริยเจ้า รอยของพระอริยเจ้าคือเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นอยู่ การเป็นอยู่แบบผู้พอ การเป็นอยู่แบบผู้เห็นโทษเห็นภัย เห็นโทษของภัยที่มันมีส่วนทำให้เกิดความไม่ผาสุก ภัยภายนอก เราก็เห็นว่ามันเป็นอันตราย ภัยภายใน คือด้านจิตใจที่มีส่วนของความรู้สึกเปื้อเปื้อน เรียกว่ามันไม่สะอาด คันมีลักษณะที่เรียกว่ามี สิ่งที่ไม่เหมาะสม เราก็มามีส่วนกลั่นกรองกัน ว่าใจไม่สะอาดเราจะปฏิบัติอย่างไร เกิดความรู้สึกจิตใจที่มีส่วน ของความหงุดหงิดพุ่งซ่านรำคาญ เราจะปฏิบัติตัวอย่างไง เราก็ปฏิบัติตัวในรูปแบบรู้จักข่มภาษาเรียกว่ารู้จักอดกลั้นอดทน เพราะความรู้จักรู้จักข่มรู้จักอดกลั้นอดทนนั้น จะทำให้เกิดความรู้สึกไม่หวั่นไหว จิตใจไม่หวั่นไหวอารมณ์ที่หนักแน่น มันก็พอเห็นความจริงเหมือนโบราณเรามักให้ข้อคิด ในรูปแบบวลีว่าดูน้ำเห็นใจปลา กาลเวลาย่อมเห็นใจตน ใจก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่เราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของด้านนามธรรม มีทั้งบวกทั้งลบมีทั้งยินดีมีทั้งยินร้าย ปะปนกันอยู่ในรูปแบบของความรู้สึก เราต้องมีสติเราจะต้องกลั่นกรองกัน จันกรองด้วย ความรู้สึกเรียกว่าไข้ควรพิจารณาว่าอันนี้มีส่วนให้คุณเป็นประโยชน์ อันนี้มีส่วนเป็นโทษและก็ก่อให้เกิดความรู้สึกอันตราย แล้วก็มามีส่วนปฏิบัติตัวปฏิบัติตนอยู่อย่างนี้ จิตใจของเราที่มีความพร้อมด้วยความรู้ตัว มันจะเป็นเหมือนกับเครื่องให้สัญญาณ บอกว่าอันนี้ ดีมีคุณเป็นประโยชน์ มันจะบอกว่าอันนี้มีโทษมีอันตราย เราหวังดีมีประโยชน์เราก็ให้การสนับสนุน เราไม่ปรารถนาสิ่งที่มันเป็นทุกข์โทษเราก็มาเลิกมาละ เหมือนกับคำที่พระองค์ได้ให้เป็นหลักการว่าละความชั่วปฏิบัติความดี นั้นเทศกาลขึ้นปีใหม่เราก็มาตั้งจิตตั้งใจทำหน้าที่ ในการปฏิบัติตัวปฏิบัติเพราะเราเป็นสัตว์สังคม สัตว์สังคมมันก็สังคมมันก็ต้องมีลักษณะ ไม่เสมอเหมือนกันหมด มันก็เหมือนกับธรรมชาติของสภาพสิ่งแวดล้อมนี่แหละ มันก็ไม่มีอะไรที่จะเสมอเหมือนคนเราก็เหมือนกันจริตนิสัยอินทรีย์บารมี มันก็อาจจะแตกต่างกันเป็นธรรมดา แต่ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นธรรมดาอย่างนี้เอง อารมณ์ของเราก็จะสบาย อารมณ์ของเราก็ไม่เก็บกดเคร่งเครียด และไม่เกิดความรู้สึกวิตกกังวล การเป็นอยู่ของเราก็จะราบรื่น ฉะนั้นในวันเทศกาลขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทุกคนก็มีเป้าหมายว่าจะต้องทำหน้าที่อันนี้ ให้เป็นไปในลักษณะให้เป็นประโยชน์ ได้มาซึ่งความสะดวกสบาย ปราศจากอุปสรรคอันตรายเราก็มีความรู้สึกตั้งใจกันอย่างนั้น ฉะนั้นวันนี้ในฐานะเรา ได้มีส่วนปฏิบัติต่อวัฒนธรรม มารวมกันบำเพ็ญบุญในรูปแบบของการเสียสละ หรือการให้ทานเพื่อทำประโยชน์ต่อสังคมที่เรามีส่วนผูกพัน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่งาม เป็นคำที่พระองค์ทรงได้มอบหมาย เป็นพินัยกรรมที่พระองค์ได้ให้ย้ำและเตือนอยู่บ่อยๆว่าจงทำประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อม ด้วยความไม่ประมาทอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นในการปฏิบัติหรือในการที่เราได้บำเพ็ญเหล่านี้ ก็ถือว่าเราให้ความเกื้อกูลในการอยู่ร่วมกัน ฉะนั้นวันนี้อาตมาหรือกับผมก็ไม่มีอะไรอื่นไกลก็ขออนุโมทนา กับเจตนาบารมีของพวกท่านทั้งหลาย ขอพวกท่านทั้งหลายจงมีส่วนได้รับ คุณงามความดีอันที่ตนเองได้สะสม จงมารวมกันเป็นตบะเดชะคุ้มครอง ปกป้องให้ เรา มีสุขภาพร่างกายที่เข้มแข็งแข็งแรงปราศจากโรคภัย ตลอดถึงคุณพระศรีรัตนตรัยจงมาอภิบาลปกป้องรักษา ให้เรามีความสงบสุข มีจิตใจอันเป็นที่มาของมิตรภาพ ให้เกิดความเป็นผู้มีน้ำใจ ของความเป็นผู้มีญาติอยู่ทุกคนแห่ง ขาดปราศจากความหวาดระแวง เราก็จะอยู่กันอย่างสงบสุข ฉะนั้นในโอกาสวันนี้เราพระสงฆ์ ที่ได้มาร่วมกันก็เพื่ออนุโมทนายินดี ในการปฏิบัติในการกระทำบำเพ็ญคุณงามความดีของพวกเราในครั้งนี้ ต่อจากนี้ไปเหล่าพระสงฆ์ก็จะได้อนุโมทนาในหลักของการบำเพ็ญบุญสืบไป ยะถาวานิวังอาภูราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปากปติ อิทิตังมดิตังตุมังคิปะเมวะสมิสันตุ สัพเพโปเรนตุสังฆปาน จันโทปนดาโตยะถามณิโชตินาโส ยะถา